ฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปี
ครับผม
นะครับ ก็ในการลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกเกมกันหน่อยละกันนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นการเจอกันระหว่างอิรักเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ
อื้อฮือ ก็
ก็โอ้โหเล่นกันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับอินโดนีเซียคือเกมนี้ใครชนะจะได้ตั๋วไปโอลิมปิกเกมที่ปารีสทันทีนะครับ
ครับ ใช่ครับ ก็นี่แหละครับเกมนัดชิงที่สามนะครับ ก็อิรักพบอินโดเกมนี้นะครับเป็นทางอินโดนะครับ ก็ขึ้นนำก่อนเลยนะครับ จากทางอีวาเจนเนอร์ครับ นาที สิบแปด ยิงสวยมากนะครับ โอ้โห บอลเข้าข้อเหลือเกิน ยิงเลียดพุ่งเข้าไปเลย ก่อนที่อิรักครับจะมายิงตีเสมอนาที ยี่สิบเจ็ด นะครับ จากทางซาอิดทัสซินนะครับ อิรักเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่นาที เก้าสิบหก ครับ ต่อเวลาเป็นทางอาลีจาซิมครับ มาทำประตูให้อิรักเนี่ย ก็พลิกเอาชนะอินโดไปได้ สองต่อหนึ่ง นะครับ ก็คว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกเป็นอีกหนึ่งทีมได้สำเร็จนะครับ จากทางเอเชียจะไปลุยที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ส่วนอินโดเป็นหนึ่งเดียวจากอาเซียนครับ ยังมีลุ้นอยู่ เดี๋ยวจะไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับ เจอทางกินีวันที่ เก้า พฤษภาคม
อืม
นี้นะครับ แข่งขันกันที่ประเทศฝรั่งเศสกันต่อไปครับ
อืมนะครับ ก็จริงๆอ่ะเออในมุมมึงในมุมหนึ่งอ่ะผมเชียร์อินโดนีเซียนะ
ครับ
จริงๆในแฟนโซเชียลไม่ค่อยอยากจะเชียร์อินโด
ครับ
ผมว่าเราต้องอาจจะต้องเชียร์เขานะ เพราะอะไรวะ
อืม
เพื่อให้เขาเป็นมาตรฐานที่ดี
ครับ
เขาเป็นทีมในอาเซียนนะ ถูกปะคือไอ้ที่ไม่เชียร์เนี่ย โอเค มันอาจจะมีหลายเหตุผลนะ แต่หนึ่งเหตุผลคือไปอิจฉาเขา
อืม ใช่
คือจะไปอิจฉาเขาทำไม ผมว่าถ้าจะไปอิจฉาเขาหรือไปก้นด่าไอเพจอะไรของเขาให้สะใจ ผมว่ามาด่าทางเราดีกว่า
ถูกต้องครับ
ทำไมไม่ทำให้ทีมเราไปถึงขั้นอย่างที่อินโดนีเซียทำได้อะ
อืม อืม
ถูกไหม เออ ต่อให้เขาเอาเอ่อตัวที่ไปเล่นในยุโรปหรือว่าลูกครึ่งมาเนี่ย แต่ถ้ามันไม่ได้ผิดกฎอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็ทำได้นี่
ถูกต้อง ก็แบบที่พี่ตุ๊กบอกไง มันไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ
อืม
เขาทำ
อืม
ทำถูกต้อง ลูกเสี้ยวอะไรมา แต่มันถูกกฎนี่
อ่าถูกกฎใช่ มันก็ทำได้หรือว่า
ครับ
เอ่อจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างเงี้ยนักเตะในลีกมีนักเตะอินโดใช่ไหมที่บอกว่าอ้าวนั้นแล้วในลีกอะจะทำยังไง ในลีกคุณก็ต้องทำให้ตัวเองเก่งสิ
<chuckles> ถูกต้อง
เอ้ยทำไงอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
อ่าถูกไหม
ใช่ครับ
งั้นเจลีกจะเตะกันทำไม
อืม นั่นก็ไปเอาเตะพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว เจลีกก็ไม่ต้องเตะเพราะว่าไม่ได้มาติด
ถูกไหม นักเตะเจลีกเนี่ยเออนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยติดอยู่ในเจลีกเล่นกันกี่คน
ผมว่าอย่างมากอ่ะ สามคน สี่คน
ถูกไหม
ครับ
ไปเล่นยุโรปกันหมดบางคนเนี่ยโอเคเล่นจากเจลีกไปแล้วก็ไปเล่นยุโรปหรือว่าบางคนเนี่ยเจลีกแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ
อืม
เอ่อเจวันอย่างเอ่อโทมิยาสึของอาร์เซนอลเนี่ยเล่นใน เจ ทู มาก่อนนะ
อืม
แล้วก็ย้ายไป ไปเล่นยุโรปเลยอะ
เยอรมันนะ
ถูกไหม
ครับ
เออ ซึ่งผมว่ามันไม่เกี่ยว ว่า เอ้ย มันจะไม่ดี สุดท้ายแล้วเนี่ย เขานักเตะอย่าง เอ่อ ทีมชาติอินโดนีเซียที่เป็นลูกครึ่งมา เขามาเขาก็ต้องมีมาตรฐานที่สูงอะ
ครับ
ถ้าคุณจะมา เอ่อ เล่นในลีก เฮ้ย ฉันเล่นในลีกมา คุณไม่ได้อยู่ในนอก ไม่ได้อยู่ในสายตา คุณอยู่ในสตาร์อยู่แล้ว แล้วคุณเก่งอะ
อืม
สมมติคุณเก่งอย่างเมสซี่อะ ผมว่าคิมจะ ไอ้นักโค้ชมันก็เอาไปอยู่แล้ว
ชินแตยองอะนะ
คิมจะยองก็ต้องเอาอยู่แล้ว ถูกไหม แต่ไม่ มันไม่เก่งพอหรือเปล่า
ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีที่พูดอย่างนี้ออกมา ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ ทัศนคติมันต้องดีกว่านี้ ต้อง
เออ
พัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ว่า เฮ้ย คุณ คุณจะไปงอแงอะ มันออกลูกงอแงนะอันเนี้ย
คือทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวเรานะ
ครับ
อ่า ถูกไหม แล้วจะไปอิจฉาเขาด้วย ผมก็ยังงงว่าไปอิจฉาเขาทำไม จริงๆให้เขาเนี่ยเข้าไปเถอะ
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยเราจะได้มีมาตรฐาน เฮ้ย อินโดนีเซียเขาเคยไปแล้วนะ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ โควต้าฟุตบอลชายโอลิมปิกเกมนะครับ ก็จะแข่งขัน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ สิบห้า ทีม เอ่อ ล่าสุดได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
อ่า นะครับ จาก สิบหก ทีม เพราะว่าเดี๋ยวรออีกหนึ่งทีมก็คืออินโด หรือว่ากินีใช่ไหม
ใช่ครับผม
ที่จะเข้าไปเจอกัน แล้วก็จะเป็นทีมสุดท้าย เนี่ย เดี๋ยวไปเชียร์ต่ออินโดนีเซียนะครับ
ครับผม
สิบห้า ทีมมีเจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
แล้วก็ยุโรปเนี่ยมีสเปน อิสราเอล แล้วก็ยูเครนนะครับ อเมริกาใต้มีปารากวัย อาร์เจนตินา นะครับ อเมริกาเหนือก็มีสหรัฐอเมริกา โดมิ- โด- โดมินิกัน
ครับ
แอฟริกาก็มีโมร็อกโก อียิปต์ มาลี เอเชียก็มีญี่ปุ่น อุซเบกิสถาน อิรัก แล้วก็โอเชียเนียก็มีนิวซีแลนด์
อืม เดี๋ยวรอดูอินโดจะได้ไปไหม จริงๆอยากให้ไปนะ ถือว่าเป็นสีสันชั้นดีเลย
อืม
ถ้าอินโดนีเซียได้ไปโอลิมปิกเกมจริงๆนะครับ
ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน